ทำบุญไหมครับ ทำบุญกับขอทานไหมครับ ได้บุญเยอะนะครับ ทำบุญหน่อยไหมครับ
ให้เท่าไหร่ดีเนี่ย พันหนึ่งก็แล้วกัน พี่เอาเงินเนี่ยไปหาอะไรดีๆกินนะคะ
ขอบคุณครับ ขอให้เจริญเจริญนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับ
สา ธุ ขอให้ท่านประธานถูกใจผลงานของเรา แล้วก็รับเลือกเราเข้าทำงานด้วยเถิด เพียง ถ้าเกิดว่าหนูได้งานนี้อ่ะ หนูจะกลับมาหาพี่แล้วก็จะเอาอาหารอร่อยๆมาให้พี่กินทุกวันเลย
คนสมัยนี้นี่ก็แปลกเนาะ อยากได้งานจะต้องมาขอพรกับขอทานแล้วเหรอเนี่ย บ้าจริง นี่ เป็นพนักงานใหม่จะได้เงินเยอะแค่ไหนเชียว ก่อนที่จะซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้ขอทานทุกวันเนี่ย ฉันว่าเธอไปคำนวณเงินเก็บให้พอใช้ก่อนดีกว่าไหม
โทษนะคุณ คุณเป็นใครอะคะ แล้วคุณรู้จักฉันด้วยเหรอ
ฉันเป็นใครน่ะเหรอ ฉันก็เป็นคนเหมือนกันกับเธอน่ะแหละ แล้วฉันก็ไม่ได้รู้จักเธอด้วย
อ้าว นี่คุณพูดแบบนี้มันกวนประสาทกันนะเนี่ย คุณต้องการอะไรของคุณน่ะ อีกอย่างฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉันหรือเปล่า คนแปลกหน้าอย่างคุณอะมายุ่งอะไรด้วย
ฉันก็ไม่ได้อยากยุ่งหรอก แต่พอดีว่าฉันดันมาเห็นว่าเธอกำลังไหว้ของานกับไอ้ขอทานนี่อยู่อะ คิดได้ยังไงเหรอ ถึงทำแบบนั้นอะ พิลึกคน
เฮ้ย แบบนี้มันก้าวก่ายกันไปแล้วนะคุณ และอีกอย่างอะ เราไม่ได้เป็นคนรู้จักกันอะคุณจะมาพูดจาแย่ๆแบบนี้ใส่กันได้ด้วยเหรอ ได้ไง
ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับ
อย่ามาแส่ เอาเป็นว่าเธอจะคิดยังไงของเธอก็แล้วแต่นะ ฉันไปละ
เฮ้ย อะไรของเขาวะเนี่ย เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอคนนิสัยแบบนี้เลย ไปก่อนนะพี่
ครับ
นี่ไอ้ขอทาน อย่ามาทำตัวน่าสงสารหน่อยเลย ชีวิตก็ตกต่ำพออยู่แล้ว ยังจะมาทำตัวทุเรศน่าสมเพชอีก
อะไรของคุณครับเนี่ย ผมทำอะไรให้คุณทำไมคุณต้องมาด่าผมขนาดนี้ด้วย
หืม ยังอีกนะ
เออเออเออทำไมครับเนี่ยทำผมทำไม เอาเอาเฮ้ยคุณ คุณ นั่น นั่นเงินผม คุณ
นี่เอกสารการสมัครงานค่ะ
สักครู่นะคะ
ค่ะ คุณ
อ้าว เธอ นี่อย่าบอกนะ ว่าที่ไหว้ขอทานเมื่อกี้ คือจะขอพรให้ได้ทำงานที่นี่น่ะ
ค่ะ ถ้าใช่แล้วคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ก็เปล่า ฉันก็แค่รู้สึกว่ามันน่าขำเฉยๆน่ะ
นี่ คุณจะกวนประสาทฉันอีกนานไหม เมื่อกี้ก็ทีหนึ่งแล้วนะ
แหม ใจร้อนจังเลยนะ ระวังไว้เถอะนิสัยแบบเนี้ย จะไม่มีใครเขาอยากรับเข้ามาทำงาน
หรอ แล้วนี่ คุณเป็นอะไรของคุณกันแน่ ถึงได้ตามมาหาเรื่องฉันไม่หยุดเลย เอ๊ะ อย่าบอกนะ หรือว่าเป็นพนักงานที่บริษัทนี้อะ
ใช่ ถ้าได้เข้าทำงานที่เนี่ย ก็จำหน้าฉันเอาไว้ให้ดีล่ะ ค่ะ คุยได้ค่ะคุณตำรวจ
สัมภาษณ์เสร็จสงสัยต้องไปทำบุญล้างซวยแล้วมั้ง เจอคนผีบ้าอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย นี่มันเงินที่ฉันให้ขอทานไปนี่ อย่าบอกนะว่า ผู้หญิงคนนั้นกลับไปขโมยเงินขอทานอ่ะ
เชิญคุณจินเชตาเข้าสัมภาษณ์ได้เลยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านประธาน
เฮ้ย ทันเทินอะไรแล้วเรียกพี่เฉยๆก็พอ
จะเรียกแบบนั้นได้ไงล่ะพี่ปอ พี่ปออ่ะเป็นถึงเจ้าของบริษัท เป็นประธานบริษัทเลยนะ อีกอย่างหนูมาที่เนี่ยก็เพื่อมาสัมภาษณ์งานที่บริษัทของพี่ หนูก็ต้องเรียกพี่ให้อลังการให้สมฐานะหน่อยสิ
<laughs> ฟางนี่นะ เราอะญาติกันพี่อนุโลมให้
ก็ได้ค่ะ นี่แฟ้มผลงานของหนูค่ะ
ไหนดูสิ โอ้เปิดหน้าแรกมาก็อลังเลยนะเนี่ย อืม อืม เออเฮ้ย ฟางนี่ผลงานดีนะ แล้วนี่ได้เล็งตำแหน่งงานที่ต้องการไว้หรือยังเนี่ย
อืม ก็เป็นตำแหน่งเซลล์ค่ะพี่ปอ หนูอ่ะถนัดตำแหน่งนี้ที่สุดแล้ว
อืมโอเคเลยงั้นเดี๋ยวพี่จัดการเรื่องเอกสารให้แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลยนะเอ๊ะแต่ยังเพิ่งไป ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่เรียกผู้จัดการฝ่ายเซลล์มาทำความรู้จักเราก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลครับ เออมาพบผมที่ห้องนะครับ ครับ
เออพี่ปอ
หึ
หนูเพิ่งนึกเรื่องบางอย่างได้อะ เรื่องเนี้ยมันสำคัญมากเลยนะ พี่ปอต้องรู้เอาไว้
อะไรเหรอ
คือก่อนที่หนูจะขึ้นมาสัมภาษณ์งานกับพี่ปออะ หนูไปเจอพนักงานของบริษัทพี่ปอเนี่ยแหละ พูดจาไม่ดีใส่ แล้วที่สำคัญนะ นี่ เขายังขโมยเงินขอทานไปด้วย หนูจำได้แม่นเลยเพราะเนี่ยแบงค์นี้มีสัญลักษณ์ แล้วหนูอะก็เป็นคนเอาแบงค์เนี่ยไปให้ขอทานด้วยมือของหนูเอง
ฮะ พนักงานบริษัทพี่เนี่ยนะฟางมั่นใจหรือเปล่า
ใช่พี่ปอ ไม่น่าเชื่อเลยนะ เกิดมาต้องมาเจอคนนิสัยแย่ขนาดเนี้ย ถึงขั้นไปขโมยเงินขอทานเลยอะ นี่พี่ปอ การที่เขาทำแบบเนี้ย มันทำให้บริษัทของพี่อะเสื่อมเสียชื่อเสียงได้เลยนะ
โอเคปาง ขอบใจมากนะที่บอกเรื่องนี้พี่คงต้องรีบจัดการแหละ แล้วฟางจำได้ไหมว่าหน้าตาของไอ้คนที่ขโมยเงินมันเป็นยังไงอะแล้วแต่งตัวแบบไหนเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
หนูจำได้แน่นอนค่ะพี่ปอ แล้วหนูก็จำได้แม่นมากด้วย พนักงานคนนั้นน่ะ
มาแล้วค่ะท่านประธาน
ครับคุณตุ๊กตานี่ฟางครับญาติผมเอง
สวัสดีค่ะคุณฟาง
สวัสดี
เธอ
คุณ พี่ปอ พนักงานคนนี้ไงคะ ที่หนูบอกแล้วหนูเล่าให้พี่ปอฟังอะ
แน่ใจนะฟางไม่ได้จำผิดคนใช่ไหมเนี่ย
แน่ใจสิคะพี่ปอ พนักงานคนนี้นี่แหละ ที่พูดจาไม่ดีใส่หนู แล้วก็ยังขโมยเงินขอทานด้วย
ตุ๊กตา คุณมีอะไรจะแก้ตัวกับเรื่องนี้ไหม
เออ
คุณโดนเด้งออกจากบริษัทแน่ยายแม่มดปากปีจอขี้ขโมย
<sighs> จนตอนนี้ เธอก็ยังไม่รู้ตัวสินะ โอเคค่ะ ฉันจะอธิบายเรื่องทุกอย่างให้ฟังเอง คือจริงๆแล้ว
เอ้ยคุณนั่นเงินผม ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับมีมีคนขโมยเงินผมครับช่วยด้วยครับ
นี่แกยังมีหน้ามาร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเขาอีกเหรอ อย่าคิดนะว่าฉันไม่เห็นว่าแกจะกรีดกระเป๋าผู้หญิงคนนั้นอะ
ระยะพักพลังงานให้ผม
เพียง นี่ เป็นพนักงานใหม่จะได้เงินเยอะแค่ไหนเชียว ก่อนที่จะซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้ขอทานทุกวันเนี่ย ฉันว่าเธอกลับไปคิดคำนวณเงินเก็บให้พอใช้ก่อนดีกว่าไหม ฉันไม่เอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจก็บุญหัวแกแค่ไหนแล้วยังไม่สำนึกอีก แล้วคราวหน้าคราวหลังเนี่ยอย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่นเขาอีกนะเข้าใจไหม แค่นี้ชีวิตตัวเองก็ตกต่ำพออยู่แล้วยังไม่เจียมอีก คนอื่นที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาเขาเห็นใจนายเขาสงสารเขาอุตส่าห์ช่วยแต่นายกลับไม่สำนึกบุญคุณเลยแถมยังจะไปขโมยเงินเขาเพิ่มอีก หืม
เออ
มันน่าไหมเนี่ย
อย่าอย่านะครับอย่านะครับเอาเอาขอขอโทษนะครับผมผมสำนึกผิดแล้วจริงๆครับ ขอโทษครับ
สำนึกแล้วก็ดี
นี่ สำนึกก็บ้าแล้ว
ปล่อยฉันนะจะทำอะไรฉันนะ
แหมทีนี้เป็นกลัวเมื่อกี้ยังด่าฉันดูถูกฉันทำร้ายร่างกายฉันอย่างเงี้ยมันต้องเจอ
ปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
เปล่านะครับเปล่านะครับ
จะทำไม่ดีไม่ร้ายผู้หญิงเหรอ ตรงนี้ผมยอมไม่ได้งั้นไปโรงพักกับผม
อย่าทำอะไรผมเลยครับ
ขอบคุณค่ะรปภโอ
ไม่เป็นไรครับดีนะที่ผมเลิกงานพอดีเลยช่วยได้ทัน เอ๊ะแต่ว่าคุณทุตาเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไป
โอ๊ยปล่อยนะเว้ยโอ๊ย
เงินพันหนึ่งเนี่ย ฉันกะจะเอามาคืนให้เธอแล้วก็อธิบายให้ฟังทีหลัง แต่ที่ฉันยังไม่ได้อธิบายอะไรให้ฟังเนี่ยก็เพราะว่าเธอดันมาวีนใส่ฉันซะก่อน แล้วตอนนั้นตำรวจก็โทรมาพอดีฉันก็เลยต้องไปให้ปากคำกับตำรวจ ก็เลยยังไม่ทันอธิบายอะไรให้เธอฟังอ่ะ
เอาเหรอคะ เออแต่ยังไงก็ขอบคุณนะคะคุณแล้วก็ขอโทษด้วยค่ะที่เข้าใจคุณผิดไปอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันเองก็ ต้องขอโทษเธอด้วยเหมือนกันที่ใช้คำพูดไม่ดีกับเธออะ
ไม่เป็นไรค่ะ ว่าแต่ทำไมคุณถึงไม่บอกฉันดีๆล่ะคะ ว่าขอทานนั่นน่ะจะกรีดกระเป๋าฉันทำไมคุณต้องทำแบบนั้นด้วยอะ
เอาจริงๆนะ ถ้าฉันบอกเธอดีๆเนี่ย เธอก็คงไม่เชื่อฉันหรอก เพราะตอนนั้นฉันไม่มีหลักฐานอะไรเลย แถมไอ้ขอทานนั่นก็ดันเก็บคัตเตอร์ไว้ซะด้วย ฉันเองก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ
อืม แต่จะว่าไปนี่ก็เหมือนหนังสั้นสะท้อนสังคมเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณบอกฉันดีๆตั้งแต่แรกเรื่องมันก็จบ แต่พอคุณไม่บอกเราก็เลยเกิดการเข้าใจผิดกันแบบเนี้ย นี่ถ้าเรื่องของเราเป็นหนังสั้นสะท้อนสังคมเนี่ยคนดูก็คงหงุดหงิดแล้วก็ขัดใจแย่เลยนะคะว่าทำไมคุณถึงไปทำแบบนั้นน่ะ อืมแต่ ยังไงก็แล้วแต่คุณช่วยฉันเอาไว้อะไม่ว่าจะวิธีไหนฉันก็ไม่ติดหรอกค่ะ
โอเคครับโอเค ในเมื่อเข้าใจกันแล้วเนี่ยงั้นผมจะขอแนะนำอย่างเป็นทางการอีกครั้งกันเลยนะครับ นี่คือคุณตุ๊กตาผู้จัดการฝ่ายเซลล์ของบริษัทเราส่วนนี่คือฟาง ญาติของผมครับแล้วฟางก็จะมาเริ่มงานเป็นเซลล์ในวันพรุ่งนี้ยังไงผมฝากคุณตุ๊กตาช่วยดูแลแล้วก็สอนงานให้ฟางเขาด้วยนะครับ
ค่ะคุณปอ
อ๋อฟาง คุณตุ๊กตาเขาก็เป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวก็ชิน
คะ คือยังไงเหรอพี่ปอ
คุณตุ๊กตาเนี่ย เขาปากร้ายแต่ก็ใจดีนะ เขายังเป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆด้วยแต่ก็มีความคิดที่ไม่เหมือนใคร ความคิดของคุณตุ๊กตาเนี่ยมักจะมีชั้นเชิงแล้วก็ซับซ้อนอ่ะ เพราะแบบนี้แหละถึงได้เป็นหัวหน้าได้ไง
เออ นี่ คุณปอด่าฉันหรือว่าชมฉันเหรอคะ
ชมครับชมผมกำลังชมคุณตุ๊กตาอยู่ครับ เออ ในเมื่อคุณตุ๊กตาเนี่ยช่วยน้องสาวผมจากไอ้ขอทานในคราบโจรนั่นไว้ผมเองก็มีรางวัลให้คุณตุ๊กตาด้วยนะ
รางวัล อะไรเหรอคะคุณปอ
รางวัลของคุณก็คือ ผมจะให้คุณไปดูงานที่อเมริกาหนึ่งปีแต่นั่นก็หลังจากที่คุณเทรนงานให้น้องสาวผมเสร็จแล้วนะนะ
โห ขอบคุณค่ะคุณปอ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ดีใจด้วยนะคุณ
อืม แต่ คราวหลังเนี่ย เธอต้องหัดระมัดระวังตัวให้มากกว่านี้นะ โชคดีแค่ไหนเนี่ยที่ได้ฉันช่วยเอาไว้ ถ้าไม่ได้ฉันช่วยนะ ป่านนี้เงินในกระเป๋าเธอน่ะเกลี้ยงไปแล้ว
โอ้โห อ๋อแบบนี้สินะ ที่พี่ปอบอก เออเป๊ะเลย
<laughs> เดี๋ยวว่าชินฟังแรกๆเนี่ยคนทั้งออฟฟิศนะตกตะลึงงงกันไปหมดเลยแหละ
โธ่คุณปอคะ
<laughs>
ทีมงาน ทะเล้นฟิล์ม ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ